กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะนำเสนอการดูแลเบื้องต้นสำหรับแมว อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นยังไง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แมวเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมอีกชนิดหนึ่ง สามารถเป็นเพื่อนที่ดีกับทุกวัย โดยทั่วไปแล้ว พวกแมวเป็นสัตว์ที่ไม่ต้องการการบำรุงรักษาต่ำ และรักอิสระ พอใจที่จะนอนและเล่นตลอดทั้งวัน แมวต้องการกระบะทรายที่ลับเล็บ และให้อาหารเป็นประจำ รวมถึงการดูแลขนเพื่อให้ขนสวยอยู่ในสภาพที่ดี สิ่งที่เราควรทราบคือ ควรเลี้ยงแมวไว้ในบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายต่างๆ เช่นการจราจรและสัตว์อื่นๆ และควรได้รับการฉีดวัคซีนให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา แมวเป็นสัตว์รักอิสระ และมักจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นสัดส่วนใหญ่ แต่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องได้รับการดูแล เจ้าของควรใส่ใจดูแลพวกเขาให้มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง หมั่นสังเกตพฤติกรรมที่แปลกไป อย่างในเรื่องการกิน ควรสังเกตว่าพวกเขากินอะไรบ้าง ปริมาณมากหรือน้อยเท่าใด เราอาจกำหนดตารางเวลาในการทำกิจวัตรประจำวันของเขาให้ชัดเจนเพื่อความง่ายต่อการดูแล และที่สำคัญ คือควรพาไปตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำ ทั้งนี้การดูแลแมวในช่วงโตเต็มวัยจะง่ายกว่าการดูแลลูกแมวแรกคลอด สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในการดูแลเจ้าเหมียวที่ทาสควรรู้ไว้ การรักษาพยาบาล น้องแมวโตเต็มวัย ควรได้รับการตรวจเช็คสุขภาพอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าพวกเขาจะมีร่างกายที่แข็งแรง และไม่มีอาการผิดปกติ หรือสัญญาณเตือนของโรคร้ายที่เจ้าของอาจจะมองข้ามไป การดูแลความสะอาด ถึงแม้ว่าเจ้าเหมียวจะเลียขนทำความสะอาดตัวเองเป็นประจำ แต่ก็แนะนำให้อาบน้ำทุกๆ สี่ถึงหก สัปดาห์ และควรทำความสะอาดเบาะนอนของพวกเขาเป็นประจำด้วย เพื่อให้มั่นใจว่าเจ้าเหมียวที่พวกคุณรักจะไม่ล้มป่วย การให้อาหาร เมื่อเจ้าเหมียวมีอายุสี่เดือน เราอาจจะแบ่งการให้อาหารเป็นสามมื้อต่อวัน แต่เมื่อมีอายุมากกว่าสี่เดือน ให้ลดลงเหลือสองมื้อต่อวันได้ ทั้งนี้ควรปรึกษาสัตวแพทย์ถึงปริมาณอาหารที่เหมาะสมกับเจ้าเหมียวของเราด้วย การดูแลช่องปากและฟัน แน่ อาจไม่รู้ใช่ไหมว่าเราต้องดูแลช่องปากและฟันของน้องเหมียวด้วย อีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ควรใส่ใจดูแลกันเป็นประจำ และเพื่อให้เกิดความคุ้นเคย ควรแปรงฟันให้เหมียวตั้งแต่เด็ก โดยเริ่มจากบีบยาสีฟันสำหรับแมว ลงบนนิ้ว จากนั้นใช้นิ้วถูทำความสะอาดเบาๆบริเวณเหงือกและฟัน หากพบว่าเจ้าเหมียวมีกลิ่นปาก มันอาจเป็นสัญญาณบ่งชี้โรคได้ ควรรีบพาไปพบสัตวแพทย์ในทันที การฝึกเข้าสังคม แม้จะมีนิสัยรักสันโดษ แต่เจ้าเหมียวก็ฝึกเข้าสังคมได้เช่นกัน โดยวิธีการเข้าหาเจ้าเหมียวที่ถูกต้องคือ ควรให้เขาเห็นอยู่ในระดับสายตา ห้ามใช้เสียงดัง คุณอาจจะลูบหัวพวกเขาเบาๆ เพื่อสร้างความคุ้นเคยได้ การฝึกทักษะที่จำเป็นสำหรับแมว การเตรียมกระบะทราย ควรวางกระบะทรายไว้ที่ในมุมที่เข้าถึงง่าย ไม่ควรเปลี่ยนที่กระบะทรายบ่อย หากจำเป็นควรเคลื่อนย้ายวันละนิด ที่สำคัญคือ ควรทำความสะอาดกระบะทรายเป็นประจำ เพราะเจ้าแมวเป็นสัตว์ที่รักสะอาด พวกเขาจะไม่ยอมขับถ่ายในกระบะทรายที่สกปรกเด็ดขาด การปกป้องเจ้าเหมียวจากอันตรายภายในบ้าน เพื่อความปลอดภัยควรเก็บข้าวของที่เป็นอันตรายให้พ้นจากสายตาน้องเหมียว ไม่ว่าจะเป็นสายเคเบิล สายไฟ สารไวไฟ หรือสารเคมีต่างๆ หากบ้านไหนใช้น้ำมันหอมระเหย ก็ควรระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะส่วนประกอบบางชนิด อาจเป็นพิษกับเจ้าตัวน้อย การทำหมัน การทำหมันแมวมีประโยชน์มากมาย และยังมีส่วนช่วยให้เจ้าเหมียวสุขภาพร่างกายแข็งแรงอีกด้วย โดยแมวจะสามารถทำหมันได้เมื่อมีอายุประมาณ แปด สัปดาห์ และแนะนำให้ทำหมันตั้งแต่เด็กหรือก่อนที่เจ้าเหมียวจะมีอายุมากกว่า หก เดือนขึ้นไป การฝึกเข้าห้องน้ำถือเป็นการฝึกที่สำคัญและจำเป็นอย่างมาก โดยเจ้าของสามารถฝึกพวกเขาตามขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง วางกระบะทรายในมุมที่เหมาะสม แนะนำให้วางกระบะทรายแมวในมุมที่เงียบ ห่างไกลจากความวุ่นวาย ไม่ควรใกล้บริเวณอาหารและน้ำ เพราะน้องแมวจะไม่ขับถ่ายในบริเวณเดียวกันกับที่กินอาหารหรือน้ำ ขั้นตอนที่สอง ใส่ทรายแมวให้เพียงพอ น้องแมวจะกบมูลตัวเองหลังขับถ่ายเสมอ จึงควรมีปริมาณทรายแมวที่เพียงพอ หรืออย่างน้อยสูงขึ้นมาประมาณ สอง นิ้วก้นกระบะทั้งนี้ลูกแมวอาจใช้เวลาทำความคุ้นเคยกับความรู้สึก และกลิ่นของทรายแมวสักพัก ก่อนที่จะเริ่มขับถ่าย ขั้นตอนที่สาม อุ้มลูกแมววางลงในกระบะทราย แนะนำให้อุ้มลูกแมวลงไปในกระบะทรายเป็นประจำ โดยเฉพาะหลังจากที่พวกเขากินอาหารหมดแล้ว เพราะลูกแมวมักจะขับถ่ายทันที หากพบว่าพวกเขาเริ่มขับถ่ายที่อื่น ให้รีบหยุด และอุ้มไปที่กระบะทรายทันทีอาจให้รางวัลเป็นขนมหรือคำชมเมื่อลูกแมวขับถ่ายในกระบะทรายเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดี ขั้นตอนที่สี่ ฝึกลูกแมวให้ใช้กระบะทรายซ้ำๆ หากการฝึกไม่เป็นผล แม้คุณจะพยายามหลายครั้งแล้ว แนะนำให้ลองเปลี่ยนชนิดของทรายแมว หรือลองย้ายสถานที่วางกระบะทรายใหม่ แค่นี้ ลูกแมวก็สามารถเข้ากระบะทรายอย่างเป็นที่เป็นทางได้แล้ว โรคที่พบบ่อยในแมว อาเจียนถือเป็นอาการป่วยที่พบได้บ่อยในแมว และเกิดจากหลายปัจจัย ทั้งจากปัญหาก้อนขนอุดตัน การกินสิ่งแปลกปลอม หรือจากการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ โรคระบบทางเดินปัสสาวะในแมว โรคนี้เป็นได้ทั้งแมวตัวผู้และแมวตัวเมีย สาเหตุหลักมาจากปัญหาน้ำหนักเกิน หรือการกินอาหารเม็ดเพียงอย่างเดียว โดยสัญญาณเตือนของโรคนี้คือ ปัสสาวะออกมาเป็นเลือด ร้องหรือครางเมื่อปัสสาวะ ไม่ยอมปัสสาวะ เลียบริเวณอวัยวะเพศ เพราะความเจ็บปวด มีภาวะขาดน้ำและอาเจียน ท้องเสีย โรคมะเร็ง การติดเชื้อ และการแพ้อาหารล้วนเป็นสาเหตุที่อาจทำให้เจ้าแมวท้องเสียได้ หากมีอาการแนะนำให้พวกเขากินน้ำเยอะๆ และควรพาไปพบสัตวแพทย์ในทันที พยาธิตัวตืด พยาธิตัวเล็กๆเหล่านี้อาจสร้างความเจ็บปวดให้เจ้าแมวได้มากกว่าที่คิด พบได้บ่อยในทางเดินอาหารของเจ้าแมว พวกเขาอาจจะมีอาการอาเจียน และน้ำหนักตัวลดลง ทั้งนี้คุณสามารถสังเกตพยาธิตัวตืดได้จากอุจจาระของเจ้าแมว โรคเอดส์แมว หรือ เอฟ ไอ วี เชื้อไวรัสเอดส์แมว จะทำให้ค่อยอ่อนแอลง อาการป่วยที่พบได้ในน้องแมว อาจมีปัญหาขนร่วง ท้องเสียเรื้อรัง มีอาการชัก ปัญหาที่ดวงตา เบื่ออาหารและเป็นไข้ หากคุณสังเกตพบว่าเจ้าแมวมีอาการผิดปกติแม้จะเพียงเล็กน้อย ควรให้รีบปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อตรวจเช็คอย่างละเอียดทันที หมั่นสังเกตพฤติกรรม และไม่มองข้ามสัญญาณเตือน หรืออาการผิดปกติของพวกเขา ไม่ว่ามันจะเป็นเล็กน้อยมากก็ตาม แบ่งเวลามาทำกิจกรรมกับพวกเขา พอการเล่นถือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดี แนะนำให้เตรียมของเล่นที่หลากหลาย เพื่อป้องกันความเบื่อหน่าย ให้เวลาเจ้าเหมียวได้ปรับตัวเข้าสภาพแวดล้อมใหม่ๆ และผู้คนรอบๆตัว เลือกอาหารที่เหมาะสมกับช่วงวัยของเจ้าเหมียว และกำหนดเวลากินอาหารให้เป็นกิจวัตรประจำวัน แค่นี้น้องเหมียวก็น่ารักกับคุณไปตลอดชีวิตของเขาแล้วค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอการดูแลน้องแมวเบื้องต้น เป็นยังไงกันบ้างคะ สามารถเม้นกันได้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ